สวัสดีครับคราวนี้ผมจะมาสอนการตีโค้งให้ท่านผู้ชมดูนะครับ มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำการตรงให้ท่านผู้ชมดูครับ อันนี้ครับคือขาหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเราขึ้นพร้อมกันนะขึ้นพร้อมกันเดี๋ยวนี่ล้มเลยครับ แต่อันนี้คือแรงดีของเราครับ เอาขึ้นให้เพียงพอ ตอนนี้เอาขึ้นมากก็ปั่นไม่ได้ครับ นี่ครับ กดไปปุ๊บเอาขาสองขึ้นแล้วก็ ปั่นไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่ปั่นช้าๆปั่นช้าๆล้มกิ้งเลยครับ ต้องปั่นให้เร็วๆครับนี่ครับคือการทรงตัวแบบที่สองเดี๋ยวผมจะโค้งให้ท่านผู้ชมดูครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูครับ ตอนเราปั่นไปเราต้องปั่นให้เร็วที่สุดแต่ถ้าวันเราจะโค้งต้องลดความเร็วลงให้มันถึงครึ่งครับแล้วก็ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวเรียกว่าเลี้ยวแรงเลี้ยวแรงก็ล้มเหมือนกันนะนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ นี่ครับต้องโค้งเข้านี้นะ ก็ค่อยๆเลี้ยว อันนี้ก็จะสามารถโค้งได้ แต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยวยาวไม่งั้นล้มเลยครับเลี้ยวยาวต้องไปดูเร็วนิดหน่อยก็ลดความเร็วถึงครึ่งครับ นี่ครับหาแค่ความเร็วของเรามาเดี๋ยวผมจะปั่นให้ท่านผู้ชมดูแบบ แบบวิววิวด้วยครับ นะครับพร้อมละ นี่ครับคือการปั่นของเราครับห้ามอย่าเด็ดขาดไม่งั้นจะล้มครับ นี่ครับ จะเบรกแบบนี้ก็ได้ครับแต่ต้องเบรกให้มันดีๆด้วยครับไม่งั้นล้อเอียงแน่เลยครับ นี่ครับนี่ง่ายครับ คราวนี้ ท่านผู้ชมเข้าใจแล้วครับว่าปั่นแบบนี้ครับ อย่าลืมมาห้ามขาสองขึ้นพร้อมกันนะล้มแน่นอนครับ บ๊ายบายครับฝึกแค่นี้ครับแล้วค่อยมาฝึกต่อครับผม